สวัสดีครับบรรดาพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่บ้านบ่อแร่เก่านะครับ แล้วก็อยู่ที่โบสถ์อัสสัมชัญนะครับ บ่อแร่เก่าอยู่ในเขต การดูแลของคุณพ่อคณะเบธารามนะครับอำเภอฝางเนาะ
Mq khoertav jawr-eu ngaq ma-anr,
วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่บรรดา brother ก็มาอยู่ที่ชุมชนแห่งนี้ เพื่อมาจัดกิจกรรมมาร่วม
Aqda aqpoeq Miqyaer-or,
สร้างสีสันแล้วก็แบ่งปันความเชื่อของกันและกันนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวจะให้ชมภาพบรรยากาศว่าชาวบ้านทำอะไรกันนะครับ แล้วก็มากไปกว่านั้นคือวันนี้จะมีการทานอาหารเที่ยงนะจริงๆเรามาที่นี่แต่เมื่อวานละ
nawq ha-eu armyanr-anr,
แล้ววันนี้ก็เราจะอยู่แล้วพรุ่งนี้จะทางกลับนะครับเดี๋ยวยังไงจะให้ชมนะครับ
yawzeu bibaw-eu ma. Nawq ha-eu mirkhanq bipyeuf
ใช่นะ
啊，那个到不老在这时候呢，
lar yawr,
老表你咱们老表也也没搞呢，哎呀，不点我给了家没，
mq khoertav nawq-eu
อ่าลอยลอย
不老在那个到嘛有那个什么的，啊，打药那的，你也不啥药那个，那个不会考试，
mawr-eu lof-aer, mirtsaq khoertav jir bipyeuf yawr.
不老在这那过呢。
Aqyawf nan aqyawf-euq hawbyov-ir nar,
อาเมน
ngaq ha ma-anr bifnaeq lar yawq.
ทำอะไรกันครับผม
Ngaq ha ma-anr baqdaq, ngaq ha ma taqnaeq lof-aer, nawq ha jir ngaq ha ma-anr yawbanq-anr taqnaeq lar yawq.
เคี้ยวหมากอ่า
Iqbax smr gar ngaq ha ma-anr taqbi keuvle lar. Maqmuiq maqjaq gar yurdov naeq lar yawq.
นี่นะครับเพิ่งกลับมาจากการสวดตามบ้านนะครับ รู้สึกไงบ้างครับ brother
ดีครับ เราก็มางานเยอะเหลือเกินครับ
คุณพ่อเป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
สบายดีนะครับ บรรยากาศดีมาก โอ้ยแต่
<laughs>
ดี
要表面的，要表面的。